สาธิตวิธีให้ดู ผมก็ยังไม่ได้เชื่อ คุณเต้ยบอกก็ลองให้เปิดใจ ถ้ามีปัญหาเขายินดีที่จะ เคลมให้เราถ้าเกิดมีกลิ่นรบกวนใหม่ทั้งหมด ผมเลยจองรถคันนี้ออกมา นอกจากมันจะไม่มีกลิ่นของเสียที่เราทำธุระนะ มันยังมีกลิ่นเป็นคล้ายๆกลิ่นยูคาลิปต์ผสมสารเคมีอ่อนๆเนี่ยโชยขึ้นมา
รถ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง ส้วม สุขา นะคะ ขออนุญาต เปิดนะฮะ มันสะอาดเรียบร้อยดีนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีน้ำหล่อ ได้นะคะเกิดป้องกันกลิ่นโดยสิ้นเชิง แล้วก็ ลูกยางเนี้ยก็คือถ้าลูกยางดีมันจะกักเก็บน้ำได้ เพราะฉะนั้นก็พูดถึงเรื่องของการ ดักกลิ่นก็ทำได้ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้แฟนรีวิวในตัวส่วนของภายนอก เดี๋ยวเราไปต่อกันข้างล่างนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันถึงเรื่อง ระบบเก็บของเสียนะครับหรือว่า Black Tank แต่ของเราเนี่ยจะเป็นระบบ Cassette เป็นระบบที่นิยมมากในทางยุโรปนะส่วนใหญ่ยุโรป จะใช้เป็น Cassette tank เก็บของเสียสิ่งปฏิกูล คือตอนเลือกซื้อรถ ผมปฏิญาณไว้เลยว่าผมจะไม่เอาระบบนี้เด็ดขาดเพราะผมกลัวเรื่องกลิ่น คิดตลอดจินตนาการว่ามันจะมีกลิ่น คลุ้งเข้าไปตอนที่เรานั่งกินอาหารในรถตอนนอน กลัวมากและจนกระทั่ง ผมได้มีโอกาสผ่านไปที่โชว์รูมรถคันนี้แล้วก็เลยเข้าไปดูแล้วทางเจ้าของโชว์รูมหรือว่าคุณเต้ยพี่เต้ย สาธิตวิธีให้ดูผมก็ยังไม่ได้เชื่อ คุณเต้ยบอกก็ลองให้เปิดใจ ถ้ามีปัญหาเขายินดีที่จะ เคลมให้เราถ้าเกิดมีกลิ่นรบกวน ไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเขายินดีจะเคลมแล้ว ทำให้เราใหม่ทั้งหมดผมเลยจองรถคันนี้ออกมาซึ่งจริงๆแล้วพอใช้ผมใช้ได้ หลายทริปละ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นถังที่เก็บของเสียได้มิดชิด แล้วเรื่องกลิ่นอะไรนี่ลืมไปเลยว่ามันมีกลิ่น ช่วงที่เรา ทำธุระเสร็จ เราก็จะเปิดฝาเปิดอะไรเนี้ยก็เสร็จธุระเสร็จมันก็จะมี เป็นลูกที่ทางโชว์รูมให้มาเป็นลูกจุลินทรีย์ก้อนสีฟ้าลูกใส่เข้าไป มันก็จะสามารถ กำจัดของเสียได้ ก็คือเป็น EM นะระบบ EM กำจัดของเสียได้ประมาณ30 ลิตรต่อน้ำ30 ลิตร แต่ทางเนี้ย Black Tank ไอ้ Cassette ตัวเนี้ยมันจุแค่20 ลิตร เพราะฉะนั้นมันสบายมากทุกครั้งที่ผมเข้าไปแล้วเปิดเนี่ย นอกจากมันจะไม่มีกลิ่นของเสียที่เราทำธุระนะมันยังมีกลิ่นเป็นคล้ายๆกลิ่นยูคาลิป ผสมสารเคมีอ่อนๆเนี่ยโชยขึ้นมา ทุกครั้งเป็นแบบนี้ ผมคิดว่าเอ้ยมันน้อยหรือเปล่ามันถึงไม่มีกลิ่นจนทำธุระมันเสร็จที่2 วันวันครึ่งถึง2 วันเนี่ยจนมันเต็มพอมันเต็มมันมีไฟเตือนก็ออกมา เปิดดูข้างในก็ไม่มีกลิ่นจนเอาออกมาแล้วก็มาเทแล้วหลายคนว่ามันยุ่งยากไหมเทมันแล้วมันจะเปิดไหมมันไม่เปิดครับมันมีลิ้นยาง แล้วก็มีเป็นลิ้นชักปิดไปอีกทีหนึ่งครอบที่ยางแล้วมีน้ำหล่อ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่าวิธีการที่เรากำจัดของเสียในนี้มันทำยังไงตามไปดูกันครับ นี่ครับและนี่คือ เป็น Cassette ระบบ Cassette เนาะที่อยู่ที่มีคลิปล็อกตรงนี้ นะการดึงออก ก็ ดึงสีเหลืองนี่ขึ้นมาแล้วก็ดึงมาแค่นี้เอง แล้วเราก็จับตรงนี้หิ้วมา แค่นี้เองครับไปทิ้ง เวลาไปทิ้ง ถ้ามันหนักถ้ามันเต็มแล้วก็ดึงตรงนี้ออกมา สามารถลากออกไปทิ้งได้ พอไปถึงแล้วก็ไปทิ้ง ก็ เปิดตัวนี้ออกมา เนี่ยอันนี้ผมใช้อยู่แล้วนะนี่ใช้จริงแล้ว เปิดเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยครับมีแต่กลิ่นสารเคมี ต้น มีแต่กลิ่นสารเคมีแล้วก็ จับตัวนี้ แล้วก็เทออกแค่นั้นเองไม่มีกลิ่นเนี่ยตอนนี้เปิดมาก็ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น คนที่กำลังกลัว ว่าใช้ระบบนี้แล้วจะมีกลิ่นรบกวนอะไรผม ในฐานะผู้ใช้จริง แล้วก็ใช้มาแล้วทั้งสองระบบ ทั้งสองค่ายใหญ่ๆยืนยันเลยครับว่าระบบนี้ใช้ได้จริง แล้วก็ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้น
คือไม่มีอุปสรรคอื่นๆเลย
ไม่มีอุปสรรคเลยไม่มีก็คืออุปสรรคอย่างเดียวที่มีสำหรับตัวนี้มันน้อยเพราะมันจุ20 ลิตร แล้วความที่มันจุ20 ลิตรเนี่ย ผมก็เคยคิดว่าทำไมมันถึงได้ทำมาแค่20 ลิตรซึ่งมันน่าจะทำได้มากกว่านั้นก็ได้ระดับทางประเทศทางยุโรปเนาะ มาคิดอีกทีหนึ่งถ้ามันเป็น50 ลิตร60 ลิตรเนี่ย มันจะเกิดการหมักหมมของเสียเยอะ มันก็เหมือนว่าทำให้เราไปทิ้งช้าลงมันก็อาจจะมีกลิ่นบ้าง อาจจะมีบ้างนะแต่ผมคิดว่าจุลินทรีย์นี้เอาอยู่ และการที่มันมี20 ลิตรเนี่ย เต็มที่ก็2 วัน 2 วันไปทิ้งจริงซึ่ง สิ่งปฏิกูล มันไม่มีแล้วผมเคยไปทิ้งนะ คือเททิ้งเลยเททิ้งที่ชักโครกเทราดลงเลยไม่มีใดๆทั้งสิ้นคือ
เป็นน้ำ
เป็นน้ำสีฟ้าสีเขียวอมฟ้า
แล้วก็มีกลิ่นยูคาลิปต์อ่อนๆ
เป็นกลิ่นยูคาลิปต์แล้วก็เป็นกลิ่นสารเคมีเหมือนน้ำยาดับกลิ่นอะไรสักอย่างบอลบอกไม่ถูกก็คือว่า มันไม่เหม็นอะมันแทบไม่รู้เลย
คือคล้ายๆ
คือเอาเป็นว่าถ้าไปเทไว้เนี่ยให้คนเดินผ่านเนี่ยแล้วว่าน้ำอะไรเนี่ยไม่มีใครตอบได้เลยว่าน้ำอะไร กล้าพูดได้แบบนั้นเลย
คือมันจะเป็นกลิ่นยูคาลิปต์แล้วก็กลิ่นลูกเหม็นผสมกัน
กลิ่นลูกเหม็นไหมมันก็ไม่เชิงกลิ่นลูกเหม็นแต่ว่ารู้ว่าเป็นกลิ่นสารเคมีอ่อนๆน่าจะประมาณลูกเหม็นนี่มันกลิ่นอ่อนๆ
ก็คือน้ำยาที่เขาให้มาใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมาก
สูงมากเดี๋ยวผมจะให้ดู นะก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ
ก็ หลังจากที่ลองเปิดใจใช้แบบ Cassette แล้วอะเทียบกับแบบอีกประเภทอีกอย่างหนึ่งเหมือนที่ระบบรถเรือยอชต์อะ
ที่เราเคยใช้เนาะ
รู้สึกชอบอะไรอะ
คาราวาน รู้สึกชอบอะไรใจจริงๆคือชอบแบบนั้น
แบบไหน
แบบ Black Tank มันใหญ่
70 ลิตรนะ
70 ลิตรมันใหญ่แต่ถ้าว่าพอมัน70
แต่
ลิตรเนี่ยเราก็จะไม่ไปทิ้งหรอกเราก็จะอยู่อย่างนั้นแหละพอทิ้งอีกทีเนี่ยหาที่ทิ้งยากละ เพราะมันเยอะ
จะเก็บมาทิ้งที่บ้านก็ไม่ใช่นะ
จะเก็บมาทิ้งที่บ้านก็ไม่ใช่ จะไปทิ้งแล้วเดี๋ยวนี้ ตาม campsite ต่างๆเนี่ย
ยังไม่มีระบบสุขาภิบาลในการรองรับเนอะ
น้อยมีแต่ว่าน้อยที่เขาทำแบบจริงๆเลย
ทำให้เราลำบากใจ
ลำบากว่าจะต้องไปทิ้งตรงไหนเดี๋ยวไปทิ้ง ข้างทางไหมทิ้งในป่าไหมคือคนที่เข้าใจว่ามันเป็นปุ๋ยก็ดีไปแต่ถ้าคนมาเห็นว่าเฮ้ย เอาสิ่งปฏิกูลมาทิ้งในป่าได้ยังไงอันนี้ที่ฉันอันนี้ที่สาธารณะมันก็เป็นปัญหาใหญ่ทำใจลำบากอันนี้เราเข้าใจในมุมมองคนไม่ได้ใช้
ทำใจลำบากนะ ก็ จบแล้วอย่างนี้นะอย่างนี้จะจบดีกว่า
อย่างนี้จบ
ก็เหมือน
คือทุกที่ มีห้องน้ำ ปั๊มมีเยอะ พอไฟเตือนเนี่ยมันไม่ได้ลดมันเป็นแค่การเตือนว่าคุณจำเป็นจะต้องทิ้งได้แล้วเราแค่เข้าปั๊มแล้วก็ดึงมาอย่างที่บอกสักครู่ดึงมาแล้วก็
เป็นแค่น้ำสีฟ้า
เอาไปเททิ้งเป็นน้ำสีฟ้าสีเขียวอม่ฟ้า
ไม มีสิ่งปฏิกูลอะไรให้ทำให้เรารู้สึกลำบากใจอะไรไม่มี
ไม่มีเลย ไม่มีเลยเอาเป็นว่า จูงมือคนไปคนหนึ่งปิดตาไว้ แล้วเปิดฝานี้เทน้ำลงให้เขาบอกว่าเป็นน้ำอะไรก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นน้ำอะไร
สีฟ้าเข้มนะ
สีฟ้าเข้ม
แล้วก็ในระหว่างที่เราทำธุระอยู่ในห้องน้ำอ่ะก็ เปิดลิ้นออกมาก็ไม่ได้กลิ่นอะไรก็คือมีกลิ่นยูคาลิปต์สวนออกมา
ไม่มีกลิ่น ใช่ เพราะพิสูจน์แล้วเปิดแล้วจะบอกว่าดมด้วยซ้ำเพราะว่าเรากลัวมากใช่เรากลัวมากเรื่องกลิ่นคิดว่าถ้ามันมีกลิ่นเนี่ย
อยากจะพิสูจน์ใช่ไหม
ทางเจ้าของผู้ผลิตอ่ะคุณจะต้องแก้ไขให้เราและต้องรับผิดชอบแล้วเพราะเราจะใช้จริง
รับผิดชอบ
เราจะไปนั่งทานข้าวคนหนึ่งคนทำธุระในห้องน้ำแล้วมีกลิ่นมาเรารับไม่ได้เพราะรถเราซื้อมาก็ ราคาแรงอยู่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ ความชอบของแต่ละคนเนาะ
ใช่
เอาที
ความชอบแต่ละคนเอาที่สบายใจ
่ทุกคนสะดวกอยากชอบแบบไหนทำแบบนั้น
ใช่
ไม่มีปัญหาทั้งนั้นนะคะ
ไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้น
ค่ะ
ก็เลือกใช้เอาตามความสะดวกตามจริตของแต่ละคนดีกว่า
ดีทุกค่าย
เพราะฉะนั้นดีหมดทุกค่าย เข้านอกบ้าน
เอานะริมทาง ก็ยังดี Voyager เนี่ยมันจะมีมุมเนี้ยเนาะที่ว่าไม่เหมือนคนอื่นเขาอะนะ
ใช่
เป็นมุมเหมือนคาราวาน
ใช่
มันทำให้อยู่ในรถได้ไม่อึดอัด
มันมีมุมนั่งเล่น แบบเป็นที่แบบ ที่มันนั่งเล่นได้จริงๆอ่ะ
ตรงนั้นก็ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ลากที่นอนนะที่ว่าเป็นแบบ ระแนงลากนอนเนาะเป็นแบบ
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระดานวางพาด
กระดานวางอ่ะมาทำให้เป็นโต๊ะนั่งเขียนหนังสือทำงานตรงนั้นได้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแนวคิดที่ดี พัดลมช่วยนะคะ ร้อนอยู่